จะมีกิจกรรมอื่นๆซึ่ง ต้องไปถึงจะรู้
อื
เพราะเราบอกหมดก็คงไม่ตื่นเต้นอ่ะ
ม อ้าวใช่
ครับ
ครับ
นะอ่ะพูดถึงการซ้อมบ้างซ้อมหนักไหมคะ
ค่ะ
ก็ต้องซ้อมกันเพราะว่าอย่างส้มกับ 25 Hours ก็ไม่เคยร่วมเล่นกันเพราะฉะนั้นเราต้องมีการนัดซ้อมนัดอะไรกัน
ค่ะ จะมีเพลงใหม่บ้างไหมคะ
สมควร
สำหรับคอนเสิร์ตนี้มีแต่งขึ้นมาใหม่เลยเพลงพิเศษใช่
เพลงใหม่หมายถึงว่า เพลงพิเศษอะไรเงี้ยฮะ ก็คงไม่มีแต่ว่าเพลงพิเศษที่ เราเพิ่งทำพิเศษขึ้นมากับ ก็คือเพลง Lady น่าจะเคยฟังนะฮะมีคุณอ้ำพัชราภามาเล่น
ค่ะ
นั่นแหละ
MV ให้ฟัง
ค่ะ
เรนกำลังจะถามเลย
อ๋อ
ว่าจะมีไหม
ร่วมงานได้เจอคุณอ้ำไหมอ่ะ
เจอฮะเมื่อวันก่อนเขายังจับหนวดผมอยู่เลย
ว้าย
โอ้โห
ใกล้ชิดมาก
ไม่จะบอกว่าคุณอ้ำมาเล่น MV ให้เซ็กซี่มาก
ใช่ใช่
ใส่ชุดขาว
อืม
เนาะถามความรู้สึกทั้งสี่ท่านหน่อยร่วมงานกับอ้ำพัชราภาเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
อ่ะท่าน
ผมก่อนก็ได้ครับ
รีบเลยนะ
ขอตอบก่อนเลยนะฮะ
ดูกล้องแพนไปตัดหน้าไปหน้าเจ้าเล่ห์มาก
แต่ดูดวงตาเหมือนลอยนิดนึงนะฮะ
อาจารย์ค่ะ
ก็ ความรู้สึกอะครับก็ดีใจนะฮะตื่นเต้นมากแล้วก็ผมว่า เขาเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์มากนะฮะ
มากมาก
แล้วแบบว่าดูน่าหลงไหลอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะแล้วหลงไหมคะ
อ๋อหลงไปชั่วขณะนึง ก็คนในวงนี้ก็คือ เล่นดนตรี
เราเล่นดนตรีครับ แต่ว่าตาเราไม่
ใช่
ตาเนี่ย
มองที่นี่ฮะตาเรามองที่
ใช่
คือที่ผมจะสังเกตตลอด
คุณน้ำ
ค่ะ
ค่ะ
ปู่เนี่ยเล่นกีตาร์มือกับกีตาร์แต่ตาอยู่ที่อ้ำแต่
เล่นกีตาร์
ค่ะ
นี่หนักกว่าฮะ
อ๋อทำไมคะ
ทำไมคะ
มืออยู่ที่เบส
ค่ะ
ตาก็อยู่ที่เบสแต่ใจอยู่ที่อ้ำมา
ค่ะ
โอ้
แล้ว
ย โดนโดนโดน
ตะลึงตึงโป๊ะ
นะอ่ะก็ถือว่าเป็นความสุขนะในกองก็ถ่ายกันไปนะ
ค่ะ
ครับอีกสักนิดนึงแล้วกันนะครับก็ให้อุตส่าห์มาทั้งทีพูดถึง
คะ
ใช่
ซิงเกิลสักนิดหนึ่งแล้วกัน
ค่ะ
ว่าเป็นยังไงบ้างตอนนี้มีมาแล้วกี่ซิงเกิลผลตอบรับเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยฮะ
ครับก็ 25 Hours มี 2 อัลบั้มแล้วนะครับ
ค่ะ
ครับ
ล่าสุดก็คืออัลบั้มที่ 2 Color It White นะครับเรามี 4 ซิงเกิลและซิงเกิลแรกก็คือโลกใบใหม่
ค่ะ
เพลงที่ 2 คิดเหมือนกันหรือเปล่าฮะเพลงที่ 3 คนข้างๆนะครับแล้วก็ล่าสุดที่เล่นไปเมื่อกี้ก็คือเ
ครับ
เที่ยงคืน 15 นาที
ที่ยงคืน 15นาทีแล้วก็เราก็มีเพลงพิเศษชื่อเพลงว่า Lady ก็ที่เล่าไปเมื่อกี้นี้ครับคุณอ้ำ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
มาเล่น MV ให้
ค่ะ
ครับ
แต่คนข้างๆเปิดมานี่โอ้โหรู้สึกว่าคลื่นพี่อั๋นเนี่ยนะคะเปิดบ่อยมากเพราะดิฉันขอบ่อยมาก
จริงเหรอ
ก็ชอบขอแบบไม่ค่อยต่อคิวอ่ะเดี๋ยวนี้เลยได้ไหมพี่อั๋นเดี๋ยวนี้เลยได้ไหม
ใช่
นี่แกถ้าคนอื่นเขารู้เขาจะต้องด่าฉันมากเลยนะ
โอ้โห
ไม่เป็นไรก็มี
เขานิวส์วาไรตี้
นะคะ
ครับผม
มาเดี๋ยวให้ฝากคอนเสิร์ตครั้งนี้อีกสักทีหนึ่งนะคะคุณแหลมค่ะ
ที่ไหนอย่างไรได้บ้างคะ
ครับก็
ย้ำกันนิดนึงครับ
เชิญชวนนะครับมาดูคอนเสิร์ตกันก็สี่ศิลปินที่รอต้อนรับทุกคนอยู่คอนเนโต้ก็ ต้อนรับทุกคน Channel V ด้วยนะครับก็อยากจัดคอนเสิร์ตให้ทุกคนมีความสุขส่งท้ายปี
อืมใช
นะครับ
่
แล้วก็ วันที่เท่าไหร่พี่บาง
28 ตุลาครับ
28 ตุลาคม
28 ตุลา
Moon Star Studio
นี้ที่ Moon Star Studio
ค่ะ
1 นะครับก็รายละเอียด
ค่ะ
เข้าไปดูได้นะครับที่
เข้าไปดูได้ Facebook
ค่ะ
Say it with Cornetto
วิก ก็ไทย
facebook.com/sayitwithcornettothai นะครับ
เห็นวันนี้
ครับผม
25 Hours เมย์แจกบัตรด้วย
ใช่ไหมคะ
ใช่เดี๋ยวจะเอาบัตรมาแจกในรายการด้วย
5
ใช่
ห้ารางวัลรางวัลละสองที่นั่ง
แจกถึง5 รางวัลเลยทีเดียวนะ
ครับ
จะว่าไปจัดช่วงประมาณปลายเดือนนี้ต้องแต่งตัวเป็นแบบแนวฮาโลวีนไปด้วยหรือเปล่าคะเพราะเห็น
คะ
ก็เลือกเอาว่าจะเป็น Angel หรือจะเป็น
มีเดวิล
Devil ไง
ก็เลือกได้ฮะว่าจะขาวหรือดำฮะ
อ๋อเหรอคะเป็นธีม
ขอเทาๆได้ไหมคะ
ต้องเป็นธีมขาวดำเหรอคะใส่สีไปเลยได้ไหม
ไม่หรอกไม่หรอกเขาแค่แซวเล่น
ไม่
อ๋อเห
เป็นขาว
เฉยๆแซวเล่น
รออยากเป็น devil
ดำก็จะดีนะครับ
ค่ะ
ครับผมแล้วก็
แล้วแต่ใครเลย
พี่ดอยจะใส่แดง
สำหรับ
เป็นแนว
ไปก็ได้เขาไม่ว่าอะไร
เอาก็ได้นะแดงก็ดูเป็น devil ดี
ใช่ไหม
ใช่
จริงๆนี่ชุดได้แล้วนะฮะ
ฮะ
ฮะ
ชุดดำเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
อันนี้เขาจัดเบามากฮะ
จัดเบาค่ะ
ค่ะ
ครับอ่านข่าวเสร็จแรงมากฮะ
นะ
นะครับสำหรับใครก็ตามที่อยากจะติดตามความเคลื่อนไหวหรือเป็นแฟนๆของทาง
แรงกว่า
ใช่
25 Hours มีอะไรให้เข้าไปมีแฟนเพจหรือแม้แต่
อ๋อ
เรื่องของการตามอยากดาวน์โหลดเพลงหรืออะไรยังไงฝากได้เลยนะครับ
ค่ะ
ครับผมก็
เชิญค่ะ
ตอนนี้เราก็มี Facebook นะครับก็มีเป็นแฟนเพจนะฮะก็คือ
ค่ะ
www.facebook.com/25hoursband หรือว่าใครเล่น Twitter ก็จะมี follow ไปได้ที่ 25 hours band เหมือนกันแล้วก็สำหรับพิเศษคนที่ใช้ LINE ในการที่ติดต่อกัน
อืม
อ๋อ
ค่ะ
นะครับเรามี Official Line ซึ่งญี่ปุ่นเลือกเราเป็นหนึ่งในวงดนตรี
ค่ะ
ที่ได้ทำ Official Line ฮะก็คือคุณสามารถ follow แล้วก็แอดเป็นเรียกว่าเป็นเฟรนกับเรา
ค่ะ
เราก็จะส่งข้อมูลไปถึงมือถือของคุณได้เลย
โอ้
ค่ะ
นะครับแล้วก็
ไปไหนยังไง
ใช่ฮะส่งถึงมือเลยไม่ต้องเข้าไปดูใน Facebook ก็ได้เดี๋ยวเราส่งไปอะไรเงี้ยครับ
ค่ะโอ้สุดยอด
แล้วก็ ดาวน์โห
ค่ะ
ลดได้ที่ดอกจันนะครับ248 8825แล้วก็อันนี้พิเศษคือว่าเพลงเราไปอยู่ใน iTunes แล้ว
ใช่
ซึ่งดิฉันโหลดมาเรียบร้อยแล้วเสียตังค์ไปแล้วด้วย
iTunes ซึ่ง จริงเหรอฮะ เยอะมากนี่เยอะมากนะฮะเพราะว่า
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
อยากจะบอกทุกคนว่าเพลงเราไปอยู่ในเขาเรียกอะไรใน shelf เดียวกับวงดนตรีระดับโลกแล้วอ่ะ
ค่ะใช่
เราไปวางอยู่ shelf เดียวกับโคเพลซึ่งมันแบบว่า
โอ้โห
ผมว่าวันหนึ่งคนต่างประเทศก็จะดาวน์โหลดเพลงเราไปฟังเพราะฉะนั้นคนไทยน้องๆที่รักวงดนตรีไทยก็
ค่ะ
ช่วยกันดาวน์โหลดสู่กฎหมาย
ส่งเสริมกันหน่อยนะครับ
จะสำคัญมากจะดีมากนะครับ
แต่ฝากบอกเขาได้ไหมคะว่าช่วยใส่เพลงเยอะๆหน่อยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีไม่กี่เพลงนะในจู
ใช่อย่างน้อยเพราะว่ามันเป็นสิ่งใหม่ฮะคอนเทนต์ก็กำลังทยอยเข้าไปวงแต่ละวงก็กำลังทยอยเข้าไปใน
ค่ะ
iTunes
ค่ะ
นะครับ
ครับ
เอาล่ะวันนี้ให้ขอให้วง 25 Hours เล่นคนข้างๆปิดช่วงนี้ให้เราสักนิดนึงได้ไหมคะ
ใช่ จะได้ไม่ต้องไปขอเปิด
จริงเหรอฮะเนี่ย
อ๋อรีบเปลี่ยนเลย
คนข้างๆเหรอฮะ
ใช
คนข้างๆได้ไห่มคะ
คือหน่อยไหมฮะ lady มาฮะ
อ๋อ
ได้
ได้ค่ะได้
ได้แล้วแต่เลยแล้วแต่เลย
ก็ได้
ได้เลยฮะ
นะคะแล้วต้องขอบคุณก่อนขอบคุณทั้ง4ท่านมากๆนะคะ
ใช่ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณคร
ขอบคุณครับ
มากค่ะ
ับ
ขอบคุณมากครับอย่าลืมตามไปเชียร์กันนะครับ28
ขอบคุณค่ะ
ตุลานะครับวิธีการแจกบัตรก็อย่างที่บอกเข้าที่
ใช่ค่ะ
facebook.com/sayitwithcornetto นะฮะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
กับคอนเสิร์ตครั้งนี้ปาร์ตี้คอนเสิร์ตติดปีกนะฮะ
ปิดเบรกช่วงนี้ไปฟังเพลงเพราะๆแล้วก็เพลงมันๆสนุกๆจาก 25 Hours กันค่ะ
ก็เพลงนี้มอบให้กับสาวๆทุกคนนะฮะแล้วก็พิธีกรทั้งคู่
ขอบคุณ
แล้วก็
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ทุก
ขอบคุณ
ขอบคุณ
คนด้วยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เธอนั่นไงแค่เพียงแรกเจอก็รู้ว่าเธอนั่นไง แค่ส่งสายตาเธอก็ได้ใจฉันไป ได้ใจฉันไป ทั้งที่ไม่รู้ตัว ธรรมดาเธอทำผู้หญิงทั้งโลกดูธรรมดา ผู้ชายทุกคนก็คงไม่ละสายตาไม่ละสายตาเวลาที่อยู่ใกล้เธอ รู้ไหมใจฉันละลาย เธอนุ่มนวลเกินบรรยาย Make me crazy ใครว่านางฟ้าอยู่บนฟ้า รู้ไหมใจฉันละลาย เธอนุ่มนวลเกินบรรยาย Make me crazy ใครว่านางฟ้าอยู่แค่บนฟ้า ฉันระแวงถ้าใครใกล้เธอรู้ไหมว่าฉันระแวงฉันจะไม่ยอมไม่ปล่อยใครวิ่งแซงให้ใครวิ่งแซงไม่ยอมให้อยู่ใกล้เธอ ลืมไม่ลง ถ้าใครได้เจอเธอคงจะลืมไม่ลง มองเธอแล้วเพลิดเพลิน